มาครับบรรยากาศเช้าๆครับดูยางครับ ออกไม่ออกครับ โอ้ กันได้นิดนึงครับ นี่ครับ นี่กันได้นิดนึงครับ เออจะได้ค่ารถไหมครับนี่ กรีดไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม เย็นมากครับ นี่ ดูครับสองห้าหนึ่งหกร้อยครับนี่ไปเหมือนกันหมดแล้วครับ เดือนหนึ่งก็ห้าหกพันแต่ไม่พอใช้ครับหมดเงินหมดหาอะไรใช้หมด วิกนี้ก็ ขายเสร็จก็จะได้ค่ารถไหมครับเนี่ย ผมไม่คิดอะไรหรอกถือว่าไปเที่ยวครับ ไปลองดูก่อน ถือว่าไปเที่ยวครับแก่แล้วเนี่ยหัวขาวแล้วครับ ไม่เป็นไรครับมันเรื่องของผมหรอกครับ อืม <laughs> นี่ต้นออกก็เช่นได้อยู่ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่อืม นี่ครับนี่ดูครับดู ครับมาเดินดูครับ ไม่ได้กรีดทุกต้นนะครับเรียกเอาครับเรียกเอา เนี่ย พักฟื้นหน้ายางไปเลยต้นนี้ก็ไม่กรีดครับไป คัดไซส์ครับคัดไซส์ ผมนี่เป็นคนที่ เอาแบบมาตรฐานที่สุดครับนี่นี่ก็ไม่กรีดสามสี่ต้นนี่ คัดไซส์ครับคัดไซส์ นี่เหมือนกันครับสองห้าหนึ่งนี่ตายครับต้นใหญ่นี่สมบูรณ์แต่ ไม่มีน้ำยางครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ หยุดแล้วครับนี่ เบิกหน้าใหม่ก็ตายหน้าเก่าก็ตายครับกี่ไม่ถึงโคนครับนี่ สองห้าหนึ่งครับนี่ ส่วนอื่นเป็นเหมือนกับผมไหมครับ มาเดินดูครับว่า วิกนี้จะได้เท่าไหร่ ค่าน้ำมันลดไหมครับ ค่านี่ก็โอเคครับพอได้อยู่ครับนี่แถวนี้ก็โอเคครับ เรากรีดสะสมไปเรื่อยจนถึง วันที่ขายได้ขายนะครับ ทีนี้ก็จะมาเดินหยอดกดตอนนี้มาเดินดูก่อนครับ ตั้งแต่ตีสามครับเนี่ย อากาศเย็นๆครับ นี่ครับวิถีชีวิตของผมนะครับ ทำงาน ตัวนี้โอเคครับสองห้าหนึ่งนี่ ต้นต้นไหนไม่ตายก็โอเคพอได้ครับมีดสองครับมีดสอง มีดสองนะครับ มีดสองเห็นน้ำยางแล้ว มีด